One, two, three, come on!
ลุงกลมพาชมไผ่วันนี้พามาชมไผ่แปลงของ สวนไผ่นานาพันธุ์ที่กบินทร์บุรีครับแปลงนี้คือแปลงจากน้ำฝนนะครับนี่ดูสภาพที่เป็นฝนตกเนี่ยเหมาะในการตอนเลยครับแล้วก็เรามีกิ่งตอนที่เป็นตุ้มตอนที่เหลืออยู่นะครับก็กำลังแทงหน่อใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวก็มีรากนะครับเดี๋ยวก็มีรากแล้วก็มีรากเก่าๆก็ยังเหลืออยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่คือสภาพสวนที่เป็นสวนน้ำฝนนะครับ นี่ดูนี่ดูนี่รากขาวเพะเลยนี่ เห็นไหมนี่มาดูรากขาวเพะเลยอย่างนี้ก็พร้อมที่จะตัดแล้วนะครับ นะอันนี้คือใช้น้ำฝน นะเป็นสภาพนี้ อันนี้แปลงนี้ปลูกระยะ 1.5 คูณ 2.7 นะครับระหว่างต้นเนี่ย 1.5 เมตรแล้วก็ระหว่างแถว 2.7 อันนี้ 6 ปีแล้วครับ 6 ปีแล้วยังไม่ครบดีนะ6 ปี 6 ปีลืมไป 6 ปีเต็มไม่ใช่ไม่ครบ 6 ปีเต็มๆดูครับเนี่ยหน้าตอนเลยเนี่ยดูกิ่งเห็นไหมนี่พอเริ่มมันมีผลอย่างเงี้ยหน้าตอนเลยครับแล้วก็มีหน่อใหม่ๆออกเห็นไหมนี่เนี่ยเริ่มมีรากมีอะไรแล้วครับ นี่คือสภาพที่ แปลงเพื่อเป็นแม่พันธุ์นะผลิตแม่พันธุ์ นะครับนี่ดูฝนอย่างนี้ใบตั้งเลย อ้าวมาดูทีนี้มาดูพาไปดู ดูสภาพทั่วไปครับถ่ายรูปไป โดยทั่วไปก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่เราเป็นโชว์ไว้นะครับลำที่เราปล่อยไว้เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้คือสภาพโดยทั่วไปก่อนนะดูสวนที่เป็นสวนผลิตแม่พันธุ์จากน้ำฝนนะครับ ครับนี่เราตอนทิ้งไว้ตั้งแต่เดือน ประมาณเริ่มตอนจริงๆก็คือประมาณตุลาเราเริ่มปลายฝนนะก่อนด้วยที่สิงหานี่เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาล่างไล่เก็บแล้วครับนี่ เก็บได้แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะ บางทีเนี่ยเวลาเรา จะเก็บตุ้มใช่ไหมนี่ถ้าอย่างนี้นะแล้วกำลังดีๆอย่างนี้ก็ นี่เห็นไหมครับก็ได้แล้วครับนี่ ง่ายไหมอ่ะนี่เห็นไหมครับ สวยงาม นะทำแบบวงกลมง่ายมาก ครับอันนี้ก็คือแปลงซางหม่นระยะ 1.5 คูณ 2.7 ของสวนไผ่นานาพันธุ์ที่กบินนะครับแปลงนี้แปลงเช่านะครับนี่ครับสภาพของต้นพันธุ์ช่วงหน้าฝนนะครับเป็นแบบไหนลองดูดีครับนี่ นะ นี่สวยมากเลยครับนี่ มีต้องการตัดแต่งเล็กน้อย นะครับนี่ ตัดแต่งเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวก็ดูที่ ตรงนั้นเหรอ อันนี้ก็เป็นไผ่ซางหม่นนะครับซางหม่นที่แปลงแม่พันธุ์แต่ว่าตรงโซนนี้เราปล่อยไว้ให้ดูว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งทำพันธุ์เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบไหนอันนี้ก็เป็นความคิดที่เราจะต้องเอาไว้ให้ดูนะครับ นี่นะครับโซนนี้ สวยไหมครับนี่คือแปลงแม่พันธุ์นะครับแต่ว่าเราปล่อยเป็นให้ดูว่าลำมันจะโตขนาดไหนดูนี่ลำประมาณนี้ก็ดู 3-4 นิ้ว 5 นิ้วแล้วนี่ บางลำนี่ใหญ่เริ่มนู่นๆเห็นไหม นะสวยครับ นี่ยังไม่มีหน่อนะครับ ยังไม่มีหน่อเลย อันนี้6 ปีแล้วนะครับนี่ได้ประมาณกี่หน่อนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ก็ประมาณ 5-6 แต่ว่าบางกอถึง8ก็มีนะ นู่นนู่นโอ้โหกอนี้ มันเริ่มเลยครับเยอะด้วย นะ นี่ มีไก่ป่าแล้วมั้งนี่มีไก่ป่ามาเคลียร์ ไก่ป่ามาเคลียร์บานเลยครับนี่ ครับ ครับ กอที่เราปลูกระยะ 1.5 คูณ 2.7 ครับ อันนี้คือระยะซึ่งไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะครับชิดมากแต่ลองดูดิครับนี่ปีที่6แต่ระบบน้ำไม่มีนะผมมองว่ามันก็ยังพอได้ครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่สะดวกนักในการทำงานนะครับโอ้โหดูกอนี้ดิ ดูกอนี้ดิดูลำนี้ดิ เยอะแยะไปหมดเลยสวยมากนี่กี่ลำนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ลำนี่ขนาดหน่อใหม่ยังไม่ออกนะครับ หน่อใหม่ยังไม่ออกนะ นี่ครับ นี่คือแปลงซางหม่นสภาพแล้งๆนะนี่นะแล้งๆดินไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เพราะแถวนี้ดินศิลาแลงอยู่แปลงกระบินครับผมปล่อยไว้ทำเหมือนโชว์ไว้ประมาณสักเกือบ 40-50 กอนอกจากนั้นเราทำแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย นะนี่แม่พันธุ์ก็แบบนี้นะเราทำแม่พันธุ์หมดเลยก็ถ้าสำหรับท่านที่อยากจะมีผลผลิตต่อไร่สูงแล้วก็ที่ดินไม่มากนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้นี่คือ 1.5 คูณ 2.7 ไร่ละ400 ต้นแต่ถ้าเกิดมองว่ามันเยอะไปเอา2คูณ4เหมือนที่หลายๆท่านตอนนี้ใช้ระยะนี้อยู่ มันก็ได้ประมาณ200 ต้นต่อไร่แต่เนี้ย ให้เห็นสภาพนี้นะ400 ต้นต่อไร่นะหลายคนก็กังวลว่ามันจะตัดออกได้ไหมได้ครับผมดูแล้วพอได้นะแต่ไม่สะดวกมากนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Nanaaphan Bamboo เราจะมีคลิปดีๆมาตลอดเวลาเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ครับบ๊ายบายครับ